สบายดีน้องพี่น้องปองไาเมสคูสุคนมนีกามาตัดหมูคือเก่าพี่น้องอันนี้คือผู้สวยตัดหมูเนาะตัดหมูแล้วตัดหมูออยาวเนีมบบม่ยบกมวน <laughs> <laughs> ผู้สวยตัดหมูเนาะตอนนี้ก็ห้ากันตัดน้ำมันก่อนนาะพี่น้องเนาะกำลังตัดน้ำมันนี่ซาลากะ่ายให้บึงผู้สวยเนาะห้องกะชิบปปะมานนี้แหละพี่น้องเอ้แคบๆหนึ่งดอก เป็นของครัวเนาะน,นี้แหละน,นี่มันก็ได้เหแตม่มุมเก่านี่คืองานเนาะมันนี้ผู้สวยบ่ได้ไปขายของเริ่มตัดมือแหลกเลยเนาะเริ่มเห็ุงานมือแหลกเลยนี่อา้าวถ้าายกล้องนะแม่ผู้สวยกันสบ, <laughs> สบายดีพี่น้องฝั่งลาาฝั่งไทย,สบ,ยสบายดีพี่น้องฝั่งเราฝั่งไทยต่างประเทศนําเนาะ นี่เด้อพี่น้องกูสวยเดี๋ยวให้เพื่อนตัดมูไปก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ในกระซามเขียวนี่คือห้าตัดแล้วเลยเนาะตัดแล้วไปตอดเลยพี่น้องแล้วก็แต่ว่าห้าเหมือ่อยก็เลยหยุดงานไปก่อนแล้วก็เริ่มมาตัดใหม่พี่น้องเลยสบายเลยสบายก็เลยหยุดก่อนตัวทั้งชิบัวนี่กะละมังชิบวนีคือ,อยังตัดแล้วเนาะในถุงยางนเนาะอันนี้คือตัดแล้วแล้วพี่น้อง ตัดเลีวเลยเป็นตอนเล้วแต่ว่าฮาเอาไปเสกแข็งมึนก็นเลยเป็นแนวนี้นาอพี่น้องเนาะเดี๋ยวหายพิ่นตัดน้ำมันไปก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวฮาก็มาตัดเนื้อวันนี้เนื้อยังไม่ทันมาเดี๋ยวรอเนื้อก่อนมามาคลิปนี้กับโบมี่ยังนาะพี่น้องเหตุงานเนาะก็คืออาผู้สวยสลัดเนาะผู้สวยสลัดตัดน้ำตัดน้ำมันไปแล้วนาะพี่น้องแล้วก็สลัดก็มาตัดเนื้อ ตัดเนื้อไปเนี่ยแล้วพี่น้องสลัดตัดเนื้อไปหลายแนแ่้วเนาะยังอยู่ทุงหนึ่งเราก็มาตัดต่ออีเน้องพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมาช่วยสลัดเนี่ยมูเด็ดเดียวคือเก่าพี่น้องเลยนี่เด็ดงานคือเก่าน้องพี่น้องเนาะทำงานคือเก่าทำงาน พอมีแต่ลุงพอคลิปคิิเน้องพี่น้องเนาะก็มีคลิปเหตุงานนํำเนาะสลากะลุงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะลุงคลิปเหตดงานให้เบิ่งอันนี้คืองานชาวเลานะตอนนี้สลากะตัดไปได้เกือบเครื่องทางเลยพี่น้องใกล้กลเสีสเยแล้วเลยพี่น้องเลยเพราะว่าน้ำมันเราก็ตัดเร็วเลยเนาะและะ้วก็มาตัดท่อเนื้อพี่น้อง มันกะตัดไปแล้วเลยนอกผู้สวยสลัดตัดแร็วเลยสลัดก็มาตัดเนื้อพี่น้องเลยจากที่แร้วเนื้อแร็วแล้วกะข้ากกะไปมักแล้วก็เสียบน้องพี่น้อง,องเสียบแล้วคือว่าสับเร็จเช็ดชิ่นงานฉลาด รัดไปเรื่อยๆพี่น้องรัไนะดไปคือเก่านะเส็จเป็นเสร็ไปคือเก่าเลยพี่น้องนั่งรักกดลังแข็งอยู่นี่เลยเนาะพี่น้องนั่งดุนนัง่งดุนนั่งนานไรกะเจ็บเอวพี่น้องเลย สละก็มาตัดเนื้อให้เบ่งนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เลี้ยวน้มันกะเอาก็มาต่อด้วยเนื้อเน้องพี่น้องเนาะมาต่อด้วยมาตัดด้วยเนื้อนะเลี้ยวเนื้อแล้วเขาก็ไปเสียบเนาอพี่น้องไปเสียบเป็นไหม่เป็นไหม่เนาะหอยเป็นไหม่เป็นไหม่เอาไว้ทอดน้องพี่น้องเนาะมงเด็ดเดียวนี่เนื้อเลยเป็นแผ่นมาแบบนี้เนาะ แต่สลากาไปแล้เป็นเสร็ในนอยพี่น้องเลยเสียงมันอันกาสีบบแห้งเนาะสลาเกาเสียงมันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะสลากาได้เสร็จไหมอ่ะน้อพี่น้องเนาะตอนนี้สลากาสิได้ปิดคลิปก่อนเนาะสิได้ไปตัดมูก่อนพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปเพียงต่นนี้เนาะบายบายลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใสลากาในเด้อทุกคน บายบายปิดคลิปแกมนด่น